ก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่นตัว Gourdy กัน โดยการสุ่มทีมเล่น โอเค อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ มาดู stat ของ Gourdy main character เขาให้มาสองหัวใจอยู่แล้ว ส่วน ส่วน stat ดูตามนี้ได้เลยนะครับ ส่วน skill แรกก็เป็นการ skill กดใช้งาน จะสุ่ม buff หนึ่ง buff ให้กับคนที่อยู่ในรัศมี ส่วน Passive อันที่สองก็คือเมื่อคุณสูญเสียเลือดสูญขอโทษนะครับ เมื่อคุณสูญเสียเลือด จะแสดง item ที่เป็น heal แล้วก็ item อื่นๆ หรือก็หรือไม่ก็ผู้เล่นครับ โอเค ชั้นหนึ่งก็จบมาอย่างง่ายดายปูมาในชั้นที่สองก็นั่งปั่นอย่างรวดเร็ว แล้วก็บูชาคอย support อยู่ โอเค เครื่องสองก็เสร็จอย่างง่ายดายโอเค ทูโดทำอยู่ โอเค เสร็จพร้อมกันสองเครื่องเลยดีมาก เข้าไปชั้นในลิฟต์ โอเค ใครยังไม่เข้าลิฟต์รีบเข้ามาเร็ว บูชา ทูโด โอเค เหลือใคร เหลือกรุ๊ปกรุ๊ปเข้ามา อย่าดีละเฮ้ย เข้ามา เร็วๆลีลาอะไรกัน เร็วๆ เหลือใคร เหลือใคร เหลือโรเจอร์ ทันไหมโรเจอร์ energy หมด ไม่นะโรเจอร์ ไม่ เออ สงสารโรเจอร์จริงๆ เราเลือก perk เพิ่ม stamina อย่างถาวร สิบ หน่วย ไปชั้นที่สี่อีไม่ใช่ ชั้นที่สามดังกันน้ำหมึก แล้วก็บูชามันล่อบุทอยสเต็ดบูชามา แล้วไอตัวนี้แค่ steal หนึ่ง ซึ่งเป็นสายล่อเป็นสายกลั่นได้ด้วย เป็นอะไรที่ดีมาก แต่ไม่ชอบตอนเวลาปั่นเครื่องที่สุดเลย ตั้งปั่นรัวๆ โอเค เครื่องที่สามเสร็จไป เครื่องที่สี่เราจัดการเอง ทูโดไม่ได้รอใครมาใช่ไหม โอเค นั่งกันต่อไปเรื่อยๆ กันโคตรเร็วทันใจ ไปเครื่องที่สี่เสร็จเรียบร้อย รีบเข้ารีบอย่างรวดเร็ว ไปชั้นที่สี่กรุ๊ปที่เข้ามาเร็ว ทูโดรีบเข้ามา โอเค ไปชั้นที่สี่ก็เจอ Russell and Diesel ห้ามวิ่งเด็ดขาด โอเค มานั่งกลั่นต่อ กด skill check โคตรฟินเลย ชึบ ได้สีทองอีกแล้ว โอเค เครื่องที่สองเสร็จไปเครื่องที่สามต่อ เครื่องที่สามเสร็จเหลืออีกเครื่องเดียว เครื่องสี่เสร็จแล้วรีบเข้ารีบให้ไว ไอชิมโป้ไม่ได้กินหรอก เหลือใครบ้างโรเจอร์โอเค เหลือใครเหลือใครเหลือใครยังไม่เข้า เหลือทูโดไหม ทูโด โอเคลงมาติไปที่เพิ่ม stamina ถาวรสิบเหมือนเดิมดีมาก มาในชั้นที่ห้าก็นั่งกันเครื่องเครื่องหนึ่งเสร็จเครื่องสองเสร็จ เครื่องสามเสร็จแล้วเครื่องที่สี่ ทูโดโอเคเราทำเองก็ได้ขอบคุณมาก โอเครีบกลับเข้าลิฟต์อย่างรวดเร็ววิ่ง วิ่งไปอย่าเจอตัวตัดหน้าก็พอ เยี่ยม โอเคเหลือทูโดอีกแล้ว ทูโดจะรอดไหมเนี่ยโอเคทูโดมาแล้วเยี่ยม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 เข้ามาเข้ามา สวยมาชั้นนาในชั้นที่หกเจอช็อกโกแลตอันใหญ่ ดีมากแล้วก็ ดิเบก้าอย่า ดิเบก้าขอร้อง โอเคเราต้องรออีกแล้วใช่ไหม รออีกแล้วกูเขาตายแล้วอะ หนีให้ไว เฮ้ยเสียดาย candy นั้นไม่เป็นไร วิ่งไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาดีกว่า โอ้ยแม่งเอ้ย ลูอี้ตามมาอีกโอ้ยปวดหัวกับตัวเอง โอเคเครื่องสองเครื่องสามเครื่องสี่เสร็จเสร็จอย่างเร็วมาก เหลืออีกเครื่องเดียว โอเคมาเดินเล่นสักหน่อยดีกว่า โอเคลิฟต์เสร็จแล้วเอ้ยไม่ใช่ลิฟต์เสร็จแล้วเครื่องทุกเครื่องเสร็จแล้วรีบเข้าลิฟต์เร็ว สวย มาในชั้นที่เจ็ดก็มานั่งกันเครื่องเครื่องแรกก็เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้กันเร็วมากชอบมากเหลือเกิน หมายถึงเราชอบนะชอบเป็นคนที่ชอบกันเร็วชอบ ทำอะไรอย่างรวดเร็ว โอเคใกล้เต็มแล้วเนี่ยเห็นไหม แต่ข้อเสียคือค่าหลบหลีกต่ำแล้วก็ ค่า stamina ต่ำมากแค่ดาวเดียวเองเครื่องสองเสร็จแล้วเครื่องสามเสร็จแล้วเครื่องสี่เสร็จแล้วเหลือเครื่องของทูโด ทูโด สวย รีบเข้ารีบให้ไว เหมือนเขาจะไปอีกทางหนึ่งนะ เหมือนเราไปเจอตัวอะไร ตัว ริเบคก้าอีกแล้วทูโดเข้ามา โอเค มาในชั้นที่แปดก็มากันเครื่องตรงกลางก่อนเลย แล้วเหมือนว่าใครไปล่อบ็อกเส้นมาเหมือนว่า บ็อกเส้นจะเห็นเราเราก็รีบหาที่จูให้อย่างไว และเหมือนว่าบรูชาจะโดนตีไปหนึ่งที รอให้บ็อกเส้นไปก่อน อยู่นานจังเลยวะโอเค นั่งกลั่นให้เสร็จ ทำเครื่องอันตรายก่อน เครื่องที่สองเสร็จไปที่เป็นไปที่เรียบร้อยเครื่องสามก็ตามไป เครื่องสี่ก็ตามไป เครื่องห้าก็เสร็จแล้วรีบเข้ารีบให้ไวริเบก้าตามหลังมาบอกเลยว่าไม่ได้กินหรอก แล้วโรเจอร์ก็มาแล้วก็เหมือนตามนี้บูชาจะตายไปแล้ว แล้วก็ลงการลงมาติเลือกสปาปรับเพิ่มความสว่างให้กับตูน มาในชั้นที่เก้าก็เก็บฟักทองไปก่อนมาทำเครื่องอันตราย คือเครื่องกลางแมป รีบทำให้เพื่อนก่อน skill check ใหญ่จะตายไม่ต้องกลัวพลาด เครื่องหนึ่งเสร็จแล้ว เครื่องสองก็เสร็จตามไป เครื่องสามเสร็จแล้ว เครื่องสี่เสร็จ เหลือเครื่องสุดท้าย โอเค เครื่องสุดท้ายเสร็จแล้ว รีบกลับเข้า รีบ get to elevator โอเค โรเจอร์มาแล้ว เหลือทูโด ทูโดอยู่ไหนครับ ทูโดวิ่งตามหลังอยู่ มาเร็วทูโด energy หมดละสิ โอเค ไปในชั้นที่สิบก็มานั่งเก็บ เก็บเครื่องที่อยู่ไกลๆ แล้วก็เครื่องตรงนี้ แล้วก็โซเวสเตอร์เดินมาเข้ามาในบ้าน ก็มานั่งกัดอีกเครื่องหนึ่งคือเครื่องสุดท้ายแล้ว โอเค เสร็จแล้ว อือหือ ฟิน เกลียดฟินที่สุดในโลก มาในชั้นสิบเอ็ดก็นั่งกันต่อไป เหมือนในชั้นนี้เราจะเสียเพื่อนบางคนไป นั่นก็คือน้องทูโดของเรานั่นเอง ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน แล้วเราสองคน โรเจอร์กับ Gourdy อย่างเรา เราก็นั่งปั่นให้เร็วที่สุด แล้วจนทำเครื่องสุดท้ายเสร็จจนได้ หลังจากนั้นก็รีบเข้ารีบให้ไว มาในชั้นสิบสองก็เหมือนจะเจอ main character อย่าง Twisted Shelly ซึ่งก่อกวนการปั่นอย่างชั้นดีเลย ผมไม่ชอบมากเลย เสียงเท้านางนี่ดังมาก ทำไมมันมืดจังเลย มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ กลัวมีตัวดักหน้า ทำไมแสงมันโหลดไม่ทันวะเนี่ย เก็บไป มีจัตต้าด้วยชั้นนี้ โอเค โรเจอร์ทำอะไรตรงนั้นน่ะ หรือมีตัวอะไรแถวนี้เหรอ ไหนนั่งกันเครื่องที่สี่เสร็จ รอแป๊บหนึ่ง โอเค มาปั่นเครื่องสี่ ใกล้เสร็จแล้ว โรเจอร์รีบไปหาเครื่องอื่นทำเร็ว ก่อนที่เชลลี่จะเจอตัวเรา โอเค เครื่องสี่เสร็จแล้ว เฮ้ย เชลลี่มันมา สวยแล้ว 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 เชลลี่วิ่งไว โอเค มันนางไม่เห็นแล้ว เฮ้ย ยัตต้าตามมา สวยแล้ว Energy จะพอไหม อุ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เชลลี่ใจเย็น ใจเย็น อือหือ เสีย bandage ไปหนึ่งอัน วิ่งวนจุกไป อู้ stamina เหลือเครื่องหนึ่งละ สวยแล้ว สวยแล้ว เดินติดกล่องอะไร โอ้ย โอ้ย เชลลี่ยังตามอีกอะ โอเค ไม่เห็นแล้ว นางไม่เห็นแล้ว สวย เออ เชลลี่ อือหือ stamina เหลือแค่นี้ เสีย medkit ไปหมดแล้ว ทูโดตามหลัง อือหือ เหลือหัวใจเดียว อือหือ ไม่น่ารอดแล้วเรา ทูโด เชลลี่ตามหลังอยู่ ไม่นะ ลาก่อย เยี่ยมเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย